สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด 4 ทุ่ม ชัชชาติเยี่ยมสำนักการระบายน้ำ บอกฝนตกเมื่อไหร่จะมา ย้ำเก็บข้อมูลเชิงลึก เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน เวลาราว 22 นาฬิกา นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เดินทางไปยังศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วม สำนักการระบายน้ำ เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยนายวิศณุ ทรัพย์สมพล รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร โดยเข้าพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งกำลังปฏิบัติงานหลังจากมีฝนตกอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงค่ำ นายสมศักดิ์มีอุดมศักดิ์ ผอ.สำนักการระบายน้ำ และนายเจษฎา จันทรประภา รองผอ.ด้านปฏิบัติการให้การต้อนรับ นายชัชชาติกล่าวว่าวันนี้ฝนตกจึงชวนนายวิษณุมาดูว่าเงินภาษีประชาชนถูกใช้ทำอะไรบ้าง จากนี้ต้องมาเยี่ยมบ่อยๆ ถ้าฝนตกจะมาที่นี่ก่อน ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน อย่างน้อยประชาชนได้รู้ว่ามีคนอดตาหลับขับตานอน ดูน้ำท่วมอยู่ แต่ยังมีจุดต้องปรับปรุง ต่อไปต้องมีการเก็บข้อมูลเชิงลึก มีฐานข้อมูลที่สามารถทำให้พยากรณ์ล่วงหน้าได้เราต้องเร่งพัฒนา ขอให้ช่วยกัน ต้องดูเส้นเลือดฝอย สำหรับการลอกคลองไม่ง่าย เพราะมีบ้านเรือนอยู่ นายชัชชาติกล่าวว่า กรุงเทพมหานครมีจอเรดาร์ตรวจฝน 2 เรดาร์ ที่หนองจอกและหนองแขม เรดาร์สำคัญ เพราะจะบอกปริมาณน้ำฝน เจ้าหน้าที่สำนักการระบายน้ำให้ข้อมูลต่อนายชัชชาติว่าช่วงค่ำที่ผ่านมาฝนตกมากในบริเวณกรุงเทพชั้นในโดยเฉพาะเขตวัฒนาและเขตสาทรนายชัชชาติกล่าวว่าบ้านใครฝนตกหนักรีบส่งข้อมูลเข้ามาให้ผอ.สำนักการระบายน้ำทราบ สิ่งสำคัญคือต้องพยากรณ์ได้เพื่อเตรียมตัวรับมือต่อไปต้องเพิ่มศักยภาพในด้านนี้จากนั้นนายชัชชาติสอบถามว่าขณะนี้น้ำท่วมจุดใดบ้างเจ้าหน้าที่ตอบว่าจุดเดียวคือถนนรัชดาภิเษกท่วม 4.4 เซนติเมตรนายสมศักดิ์ผอ.สำนักการระบายน้ำกล่าวว่าในอดีตไม่มีปั๊มการแก้ปัญหาใช้เวลานานหลายชั่วโมงต่อมามีการใช้ปั๊มช่วยเร่งระบาย นายชัชชาติชมภาพอุโมงค์ระบายน้ำจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ และบอกว่าอุโมงค์เหมือนทางด่วนพาน้ำไปยังแม่น้ำเจ้าพระยา มีปล่องคอยรับน้ำ แต่ไม่สามารถรับน้ำได้ตลอดเหมือนคลอง รับได้เฉพาะจุดที่เป็นปล่องหรืออาคารรับน้ำ นายชัชชาติกล่าว จากนั้นนายชัชชาติขอชมแผนที่รวมของอุโมงค์ในจุดต่างๆ เช่น วัดช่องลม พระโขนง บางซื่อ แล้วรับชมข้อมูลปริมาณฝนในจุดต่างๆ รวมถึงระดับน้ำในคลอง ทั้งนี้นายชัชชาติเดินทางกลับในเวลาประมาณ 22:30 น.ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ